Pelotita. Me sao vậy? Ba sao vậy? Sao con này nó? Sao? Sao?

ประเทมาไม่ยิเฮ้ยทำอะไรเราเนเลยมันก็ต้องให้เขาตุดเยอดเลยเยี่ยมเลยบายเยี่ยมเลยมันติวเอ่อตะกาเป้ามาเลยมันติวเลยมาทูเลยีแต่เราเรยีแล้วบ ไอ้นับ,บ้างานแต่โรปีอนี่ยแตห้านหนึ่งเปหนึ่งขเขาเแต่เอ็นไม่ย่มนไมะยี่ลยอืม <c oughs> เอาแค่งอยู่ <c oughs> mèo thì anh đi nói giờ à này Cambiare ah, antico con i vari. Che? Capito